จากแบบที่ลูกค้าให้วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งอีกแล้วนะครับ กับแหวน Eternity Ring
เสร็จพร้อมส่งอีกหนึ่งวงนะครับ กับแหวนพลอยรอบนิ้วนะครับ Rainbow อย่างนี้นะครับไล่เฉดนะครับกับเพชรรอบข้างนะครับ
กับเฉดสีที่ลูกค้าอยากไล่เฉดแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆเพื่อนๆให้เห็นนะครับ ว่าจะสวยเหมือนแบบที่ลูกค้าให้มาหรือเปล่านะครับ
ก็แบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับพลอย sapphire เนื้อแข็งข้างๆ ฝังเพชรไล่เฉดสีตามที่ลูกค้าอยากได้ โทนสีร้อนแรงแรงฤทธิ์จัดมุมปรับเปลี่ยนองศาตามแบบตรงสไตล์ ตามสเปคที่ลูกค้าเลือกมาพร้อมตัวเรือน สิบแปด เค Pink Gold พลอยไล่เฉดตามข้างต้นเป๊ะ ด้านในทำแกลเลอรี่ตรงปก จัดสับวางทำให้ตรงสเปคตามเวลาที่กำหนดไม่เหมือนตรงไหนให้เอาปากกามาลูกค้าอยากให้เสร็จทันใส่
ทำ ไม่ ลูก
เป็นยังไงบ้างครับกับแหวนพลอย Rainbow แหวนพลอยรอบนิ้วแบบนี้นะครับ
ไปดูโขนพระราชทาน
เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าอยากได้หรือว่าอยากสั่งทำนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดได้ที่ at sign ด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามให้นัดด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรือว่าอยากได้แหวนพลอยแหวนเพชรแหวนมั่นแหวนแต่งงานหรืองานกรอบพระก็สามารถติดต่อสอบถามนัดได้นะครับ เพราะแหวนวงนี้เราสร้างมาเพื่อคุณขอบคุณครับ